ขนม หรือแบบอาหารเกาหลีที่พี่แพทชอบทานคือส่วนใหญ่แล้วจะทานอะไร
อือฮึ คือจริงๆแล้วอ่ะต้องยอมรับว่าตัวเองยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ทานอาหารเกาหลีเท่าไหร่
ค่ะ
ฮะ
ก็อย่างที่ทุกคนทราบแหละว่าเพิ่งออกมาแล้วก็ช่วงโควิดพอดีแต่รู้จักอาหารเกาหลีแล้วก็ขนมเกาหลีจากซีรีส์เกาหลีที่เราชอบด
อืม ได้ด
อู่า
อย่างอะไรนะรามยอนอย่างเงี้ยท
เขาจะชวนกินตอนกลางคืนเนี่ยเราก็รู้เลย
ใช
ำ
่
ว่าบางทีก็ไม่ใช่แค่จบที่รามยอนหรอก
ใช่
ใช่เธอไปกิน
ในซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ในซีรีส์ใน
เออ
อ่า
ชีวิตจริงด้วยค่ะ
เหรอ
พี่แพ
ค่ะ
เคยมีคนชวนเหรอ
ทเขา จะต้องชวนอย่างนี้พี่เธอจะไปกินรามยอนห้องฉันไหม
เออ
เออลองพูดกับแฟนๆสิฮะ
อืม
<laughs> ลองสักหน่อยได้ไหมพี่
ชวนเขาไปกินรามยอน
ตัวเองจะไปกินรามยอนที่ห้องเราเปล่า
เหมือนจะไม่ได้จบที่รามยอนถ้วยนั้นเลยอ่ะเหมือนจะแบบเหมือนจะไปได้อีกอ่ะเหมือนยังไปได้อีก
น่าจะมีอีกหลายถ้วยเลย
มันจะมีอีกหลายถ้วย แต่อันนี้คือเหมือนเป็นแบบเป็นเสน่ห์ของซีรีส์ของเขาที่เราจะได้เห็นอาหารเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
หลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นจริง ๆ นะเราเวลาเราดูซีรีส์เราก็กลางคืนก็ต้องไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
อืม
เออ